ทหารว้าแดงอัดคลิปออกมาตอบโต้ทหารไทย บอกว่าถ้าแน่จริงก็ยิงเข้ามาเลยปืนใหญ่ ทหารว้าแดงชั้นผู้น้อยคนนี้บอกว่าไม่เคยกลัวทหารไทย ไม่เคยกลัวประเทศไทย ใช้เวลาแค่ 3 วันยึดเชียงใหม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ห้าวเป้งครับท่านผู้ชม อยากเจอของจริงครับ ทหารชั้นผู้น้อยคนนี้กล้ามากที่ออกมาอัดคลิปต่อโต้คนไทย ตอบโต้ทหารไทยนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่มีสื่อข่าวออนไลน์ลงข่าวว้าแดงเยอะแยะมากมาย ทำให้ไทยเนี่ยกดดันทางว้าแดง ทหารชั้นผู้น้อยกลับทนไม่ไหวครับท่านผู้ชม ออกมาอัดคลิประบาย บอกถึงเจ้ายอดศึกว่าไทยใหญ่กะเหรี่ยงก็ไม่ชนะเขานะครับ ยิงมาเลยปืนใหญ่ ยิงมาเลย ถ้ามีอาวุธแบบไหนที่ร้ายแรง อาวุธแบบไหนที่ทันสมัย ยิงเข้าไปหาเขาได้เลย ยิงเข้าไปทหารว้าแดงได้เลยครับท่านผู้ชม หนุ่มคนนี้ถึงกับบอกว่า ต่อให้เจ้ายอดศึก ต่อให้กองทัพกะเหรี่ยง ไร้รัฐฉานก็ไม่มีใครทำร้ายเขาได้ ก็ไม่มีใครโค่นเขาได้นะครับ ทำไมหนุ่มคนนี้ถึงกล้าที่จะออกมาอัดคลิป ออกมาบอกว่าตัวเองนี่เก่ง ทหารว้าแดงนี่สุดยอดนะครับ ในชนกลุ่มน้อยเล็กๆ แต่มีความคิดอันที่ยิ่งใหญ่นะครับ นี่แหละครับ ความคิดของทหารที่ว่ามีพี่ใหญ่หนุนหลังอย่างจีน ถึงกับไม่เกรงกลัวใครนะครับท่านผู้ชม ไม่เกรงกลัวประเทศที่ติดอันดับ 24 ของโลกอย่างไทยนะครับ คิดว่าตัวเองนี่เก่ง คิดว่าตัวเองนี่อวดฉลาดนะครับท่านผู้ชม ภายใน 3 วันไม่รู้ว่าตัวเองนี่จะรอดมาถึงเชียงใหม่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ต้องกลายเป็นรากมะม่วงแน่นอนนะครับ บอกหนุ่มว้าแดงคนนี้นะครับ อย่าห้าวเป้งนะครับ กระสุนปืนใหญ่ไม่ใช่ลูกมะม่วงจะตกลงจากต้นนะครับ ลูกปืนใหญ่นะครับ ยิงทีเดียวฐานทัพเละนะครับท่านผู้ชม อย่าท้าทายไทยนะครับ ไทยเขาเป็นประเทศใหญ่ เขาไม่ชอบรังแกเด็ก ไม่ชอบรังแกผู้น้อย เขาชอบการเจรจาพื้นฐานของประเทศนะครับ คือว้าแดงไม่ใช่เป็นรัฐนะครับ ไม่ใช่เป็นประเทศ เป็นแค่ชนกลุ่มน้อยเล็กๆ ที่มาตั้งฐานทัพใกล้ชิดชายแดนประเทศไทยนะครับ หวังอยากจะสถาปนาเป็นประเทศเป็นรัฐนะครับ แต่ไม่มีใครร่วม ไม่มีใครเอานะครับ เพราะว่าตัวเองนี่ผลิตยาบ้าขายนะครับ ทำลายระบบสิ่งแวดล้อมทาง ทางประเทศ ทางอาเซียนนะครับท่านผู้ชม ใครๆ ก็อยากทำลายว้าแดง กองกำลังสหรัฐว้าแดง แต่ว่ากองกำลังสหรัฐว้าแดงขายยาบ้า ผลิตยาบ้า ซื้ออาวุธนะครับ ที่ทันสมัย แต่ว่าอยู่ในรัฐฉาน อยู่ในชนกลุ่มน้อยต่างๆ เขาก็อยากจะเอาว้าแดงเหมือนกันนั่นแหละครับ ถ้ารอไฟเขียวจากพี่ไทย เขาก็จัดการเหมือนกันนะครับ บอกว่าจะจัดการกองกำลังเจ้ายอดศึก กองกำลังกะเหรี่ยงเข้ามาเลย ไม่เกรงกลัว โอ้โห นะครับ อย่าพูด เจ้ายอดศึกพร้อมจะสู้อยู่แล้ว ถ้าหากไทยเปิด เจ้ายอดศึกก็ต้องเปิดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เจ้ายอดศึกไม่อยู่เฉยแน่นอนนะครับ ชาวไทยใหญ่พร้อมจะสู้เพื่อไทย เพราะว่าชาวไทยใหญ่เป็นพันธมิตรที่แท้จริงของไทยนะครับท่านผู้ชม หนุ่มว้าอย่าห้าวนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นปุ๋ยรากมะม่วงไปเปล่าๆ นะครับ ลูกปืนใหญ่ไม่ใช่ลูกมะม่วงนะครับ นะ F-16 นี่ยิงลงไปนี่ โอ้โห นะครับ สะเทือน ทัพว้าแดงไม่เหลือซากแน่นอน บอกเลยนะครับ จะมีใครอยู่หรือไม่มีใครอยู่ ก็ไม่เหลือซากแน่นอนนะครับท่านผู้ชม หนุ่มคนนี้กล้าดียังไงออกมาพูดแบบนี้นะครับ น่าจะทนไม่ไหวกับโลกโซเชียล หรือว่าทางการไทยกดดันทางว้านะครับ ให้ว้านี่ถอนกำลังหรือทัพออกจากเขตพิพาทชายแดนแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ว้าไม่สนครับ แค่ออกหนังสือมาแถลงข่าว ออกหนังสือมากดดันสื่อออนไลน์ไม่ให้ปัดข่าว ไม่ให้กู่ข่าวขึ้นมา บอกว่าเป็นแค่เรื่องเล่า เป็นแค่เรื่องใส่ร้ายทางว้าแดงเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม ทำให้ว้าแดงนี่เสียหายไปในทางที่ไม่ดี กรุณาอย่าทำข่าวใส่ร้ายป้ายสีว้าแดงนะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าว้าแดงไม่อยากให้เขากดดัน ไม่อยากให้สื่อออนไลน์พูดถึง ว้าแดงควรถอย ควรถอนทัพออกจากข้อพิพาทระหว่างไทยกับว้านะครับ คนผู้ดีเขาต้องถอน ถ้าคนที่เขาเชื่อฟัง เคารพอธิปไตยของคนอื่นเหมือนกันนะครับ อย่าหาว่าตัวเองนี่มาปกป้องอธิปไตยของตนเอง แต่ปกป้อง แต่ทำไมต้องเข้ามาถึง 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตรของดินแดนของประเทศไทยนะครับ ว้าควรคิดขยับฐานทัพเข้ามาใกล้ชิดชายแดนประเทศไทยนะครับ หวังจะลักลอบขนยาเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ทั้งที่ประเทศไทยเขาก็สั่งห้ามนะครับ กฎหมายเขาก็ห้ามนำยาเสพติดเข้ามาขายอยู่แล้ว เขาก็ผลักดันเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วนะครับ ประชาชนไทยเดือดร้อนตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะลาว พม่า หรือว่าเขมรนะครับ เดือดร้อนกันหมด เพราะว่ากองกำลังว้าแดงนี่แหละ ผลิตยาบ้ารายใหญ่ เจ้าพ่อรายใหญ่ของอาเซียนในภูมิภาคแถวนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าว้าแดงบอกว่าข่าวลือทำให้ว้าแดงเสียหาย ว้าแดงต้องถอนทัพ รื้อทัพออกจากชายแดนแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ชม ตามที่ทางการว้า ทางการไทยบอกให้ออกไป เจรจาให้ออกไป ควรออกไป ตัวเองเป็นคนดื้อรั้น ไม่ยอมถอน ไม่ยอมถอนนะครับท่านผู้ชม ตัวเองคิดว่าตัวเองนี่เก่งแน่ มีจีนหนุนหลังนะครับ มีอาวุธที่ทันสมัย มีรถถังนะครับ มันก็เปล่าๆ นะครับ ถ้ามาสู้กับไทยมันก็เปล่าๆ นะ ระดับตำบลกับระดับประเทศนะครับท่านผู้ชม มันยาก มันเป็นแค่ซุ่มกลุ่มเล็กๆ นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีข่าวมาก็ทหารทางเหนือก็เคลื่อนพลลงมาช่วยทหารว้าใต้นะครับท่านผู้ชม นำกำลังกองหนุนลงมาเยอะแยะนะครับ เพื่อจะมาเป็นปุ๋ยให้แก่ทหารไทยนะครับ ว้าแดงอยากจะเป็นปุ๋ยมากครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเด็กเล็กวัยรุ่นอายุ 14-15 ปี เด็กผู้หญิงนะครับ จับมาฝึกทหารหมดนะครับ นี่แหละครับ มันจะไปทันกินอะไร ทหารแค่ 30,000 40,000 นายนะครับ อันนี้ไม่ได้ประมาทนะครับ ไม่ได้ประมาทนะครับ แต่บอกว่า 20 ปี ประมาณ 50 ปี 60 ปี ก็ว่าไปอย่างนะครับท่านผู้ชม นะครับ ว้าต้องไปสถาปนาให้เป็นประเทศก่อนนะครับ ให้เป็นรัฐก่อน ค่อยมาว่า ค่อยมาเจรจากับไทยใหม่นะครับ ถ้าหากว้ายังยืนกรานแบบนี้ วันที่ 18 ใกล้จะถึงนี่ ว้าโดนแน่นอนนะครับ ไทยเขาเอาเด็ดขาดนะครับ เขาไม่จ่งไว้นะครับท่านผู้ชม บอกเลยนะ ว้ากลายเป็นปุ๋ยแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปุ๋ยรากมะม่วงต้นไหนนะครับ แต่บอกเลยว่าขุดหลุมรอนะครับ อย่างที่คลิปว้าขุดขุมรอ สนามเพาะรอทหารไทยนะครับท่านผู้ชม ทางการว้าขุดสนามเพาะพร้อมเตรียมรบท่านผู้ชมนะครับ ข่าววงในดาวเทียมทางการไทยนะครับ แล้วก็มีโดรนไม่รู้ที่มาส่องสอดเข้าไปดูฐานทัพว้าแดงนะครับ ทางว้าแดงจะว่าไงนะครับ ว้าแดงฉุนมากถึงกับอาวุธครบมือยิงใส่โดรนเลยนะครับท่านผู้ชม สนั่นสะเทือนแถวชายแดนนะครับ นี่ละหนุ่มทหารว้าแดงห้าวเป้งนั่นแหละครับท่านผู้ชม คิดว่าตัวเองเก่ง 3 วันมาถึงเชียงใหม่ ก่อนจะมา 3 วันถึงเชียงใหม่ ผ่านเจ้ายอดศึก ผ่านทหารกะเหรี่ยงก่อนเถอะนะครับท่านผู้ชม ผ่านกองทัพไทยใหญ่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งห้าว เดี๋ยวก็ได้เจอของจริง มาถึงวันก่อนนะครับ ใกล้จะถึงวันเดดไลน์วันที่ 18 แล้ว ที่ทางการไทยให้โอกาสทางว้ารื้อทัพถอนทัพออกนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวจะสูญพันธุ์ไปแบบเปล่าๆ นะครับท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่า ถ้าไทยเอาครั้งนี้ไทยเอาจริงนะครับ เดี๋ยวทหารว้าสูญพันธุ์แบบเปล่าๆ จีนก็ไม่กล้าเข้ามาช่วย จีนก็มีผลประโยชน์กับไทยมากมาย จีนก็แค่ส่งอาวุธมานิดๆ หน่อยๆ นะครับ เพื่อจะให้ว้านะครับ เพราะว่าว้าก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรที่ว่ามากมายขนาดนั้นกับทางการจีนนะครับท่านผู้ชม แค่เป็นโล่กำบังให้จีนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ว้าแดงเป็นโล่กำบังหรือว่ากองกำลังหนุนเท่านั้นนะครับ ในภูมิภาคแถวนั้น ในดินแดนแถวนั้นนะครับ เพื่อต่อรองกับชนกลุ่มต่างๆ อยู่ในพม่า อยู่ในรัฐฉานนะครับท่านผู้ชม ต่อรองดุลกำลังกันนะครับ ระหว่างจีนเข้ามาหาผลประโยชน์มากมายนะครับ ว้าแดงเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ ของประเทศจีนหรือว่าของคนจีนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ทหารว้าแดงอยากจะมาถึงเชียงใหม่นะครับ เอาเจ้ายอดศึกให้ลงก่อนนะครับ เอาทหารไทยใหญ่กะเหรี่ยงให้ลงก่อนนะครับ นี่แหละครับ อย่ามาอวด อย่ามาเก่ง ถ้าเจอลูกปืนใหญ่เข้าไปไม่ต้องท้า เดี๋ยวเขายิงเข้าไปเองนะครับ ประเทศใหญ่ๆ เขาไม่รังแกเด็กนะครับ เดี๋ยวเด็กร้องไห้ฟูมฟาย เดี๋ยวจะหาว่ามารังแกเด็กทำไมนะครับ นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวกีต้าร์แหน่เด้อครับ หากเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม